พลเรือโทวิจิตรตันประภารองเสนาธิการทหารเรือสายงานกำลังพลในฐานะประธานคณะกรรมการจัดเตรียมความพร้อมขบวนเรือพระราชพิธีเป็นประธานในพิธีบวงสรวงพระภูมิเจ้าที่พิธีสงฆ์และเซ่นไหว้แม่ย่านางเรือพระราชพิธีสำหรับการบวงสรวงพระภูมิเจ้าที่เป็นพิธีกรรมในการยอมรับนับถือและการให้คารวะบูชาต่อพระภูมิเจ้าที่ที่ปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันสถานที่นั้นๆคอยปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันอันตรายทั้งปวงก่อนออกเรือทุกครั้งหรือการนำเรือไปใช้งานจึงมักกระทำพิธีบูชาแม่ย่านางเรือก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจแก่กำลังพลประจำเรือทั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการอัญเชิญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าและเรือพระที่นั่งอนันตนคราชผูกทุ่นประกอบกับเหเรือเพื่อเฉลิมพระเกียรติณท่าราชวรดิตพร้อมทั้งจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติบริเวณพื้นที่พระที่นั่งนา ขออภัยค่ะพระที่นั่งราชกิจวินิจฉัยและอาคารราชนาวิกสภาในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทัพบกโดยสำนักงานเลขานุการกองทัพบกร่วมกับชุมชนเขตพระนครจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพันเอกอภิชิตพินโยชีพรองเลขานุการกองทัพบกเป็นผู้แทนกองทัพบกนำกำลังพลพร้อมด้วยภาคเอกชนและประชาชนร่วมกิจกรรมณวัดอินทรวิหารเขตพระนครโดยภายในงานประกอบด้วยพิธีถวายผ้าห่มองค์หลวงพ่อโตพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลพิธีกล่าวถวายพระพรชัยมงคลรวมทั้งการมอบเมล็ดพันธุ์พืชจากโครงการทหารพันธุ์ดีให้กับประชาชนซึ่งกิจกรรมในวันนี้กองทัพบกและชุมชนเขตพระนครจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นการแสดงความจงรักภักดีปลุกจิตสำนึกให้กับประชาชนได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์